สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับค่ำคืนวันที่ สิบสาม ธันวาคมก็มาดึกกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน PlayStation ห้า กันหน่อยนะครับ กับในยุคอนาคตนะครับ ยุคอนาคตนะครับ ก็เป็นการมุมมองนะครับ คาดการณ์เอาไว้ในยุคอนาคตของเพื่อนๆนะครับ สายเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมของการเล่นกันไปอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ ก็อย่างเช่นอตอนนี้นะครับ ถ้าสาย พี ซี เนี่ย บางคนอาจจะมองว่าการที่มีสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย จะจัดสเปคคอมหรือว่ามีโน้ตบุ๊กสักเครื่องเนี่ย การที่มีตัว memory หรือว่าตัวแรมเนี่ยอยู่ในระดับ สามสิบสองกิกะไบต์เนี่ย เพื่อนๆอาจจะมองว่า โอ้โห มันเพียงพอ แล้วก็ใช้งานได้แบบ โอ้โห ยาวๆไปเลยนะครับ จนหมด gen หรือว่าหมดจนหมดสภาพของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น หรือว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้น มันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับบางคนที่มองว่า จะเอามาใช้งานที่นอกเหนือจากการเพียงแค่เล่นเกมเพียงอย่างเดียวนะครับ เอามาทำงานอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยนะครับ อาจจะมองเลยนะว่า สามสิบสองกิกะไบต์เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับ เพราะเพราะตัวผมเองเนี่ยมองสำหรับตัวผมเองในตอนนี้นะ มองเลยว่าโอ้โห แทบจะปริมปริมนะครับ ปริมปริมกับความจุของตัวแรม สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะการใช้งานนะครับในยุคปัจจุบันข้างหน้า ซึ่งผมก็มองว่าอาจจะต้องมีการขยับนะครับของการเพิ่มความจุของตัว Memory อย่างแน่นอนนะครับที่มากกว่า สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ และอีกอย่างนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัว เอส เอส ดี นะครับไอตัวนี้เลยที่เอาไว้เพิ่มความจุ นะครับ เก็บพื้นที่ เก็บไฟล์ เก็บ งานต่างๆของเพื่อนๆนะครับ อ่าไอตัวนี้ล่ะก็จะเริ่มมีความจุที่มากขึ้น แล้วก็มีราคาที่ถูกลงนะครับ อันนี้อย่างเช่นของผมเนี่ยซื้อมาใช้งานหลายชิ้นเลยนะครับ ใช้งานหลายชิ้นเลยนะครับ ก็เป็นในตามยุคตามสมัยนะครับ Gen สาม Gen สี่ นะครับ เอามาใช้งานฝั่ง พี ซี บ้าง ฝั่งเครื่อง PlayStation ห้า บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละ ผมก็หันไปมองตัว PlayStation Portal นะครับว่าเออ พอมี PlayStation Portal เนี่ย ตัว เอส เอส ดี ตัวเนี้ยเพิ่มความจุต่างๆเนี่ยให้กับตัวเครื่อง PlayStation ห้า ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเริ่มมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ มากยิ่งขึ้น เพราะอะไรล่ะ เพื่อนๆอาจจะยังคิดไม่ออกใช่ไหมครับ เพราะว่าตัว PlayStation Portal เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือรีโมทเข้าไปเล่นตัวเกมที่อยู่บนเครื่อง PlayStation ห้า ของเพื่อนๆ ที่อยู่ที่ใดในโลกใบนี้ก็ได้นะ ที่มีสิทธิ์ในการที่จะรีโมทเข้าไปนะครับอ่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นที่บ้านของเพื่อนๆนะอ่าจะเป็นที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้คุณมีสิทธิ์ในการเข้าถึงแล้วกันนะครับ เป็นการ set up ค่าไว้ แล้วก็อ่าอย่างเช่นของช่อง ไอ จี เอ็น นะครับ ขึ้นเครื่องบิน นะครับ โอ้โห ขึ้นเครื่องบินไปเลย แล้วก็รีโมทลงมาเล่นตัวเกม Spider-Man บนเครื่องเลยนะ โอ้โห เรียกว่าเล่นบนกลางอากาศเลยนะครับ แต่อันเนี้ยผมอาจจะมองว่าบางเกม นะครับบางเกมที่ต้องใช้ในเรื่องของการตอบโต้การตอบสนองของตัวเกมแบบทันท่วงทีแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะนะครับต่อให้เล่นบนกลางอากาศเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่สามารถ control ในเรื่องของตัวสัญญาณได้มากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับพอบางครั้งคนที่โดยสารอยู่บนเครื่องบินเนี่ยบางคนก็มีการใช้อินเทอร์เน็ตควบคู่ไปร่วมกับเราด้วยมันก็จะเกิดตัวสัญญาณเนี่ยแจมขึ้นมาได้แล้วก็สัญญาณ drop ลงนะครับหรือการบินของเครื่องบินเนี่ยอาจจะไปสู่จุดอับสักจุดหนึ่งนะครับทำให้สัญญาณ drop เมื่อเล่นเกมแนวประเภทเนี่ยอาจจะดูแล้วหงุดหงิดเสียอารมณ์นะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นเกมบางประเภทนะครับอย่างเช่นเกม Turn Based เนี่ยโอ้โหเหมาะสมเลยนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่า ต้องการตัวการตอบสนองของตัวคำสั่งแบบโอ้โหกดปุ๊บไปปั๊บนะครับ delay สักประมาณวิสองวิเนี่ยยังพอรับได้นะครับไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาอย่างเช่นตัวเกม Baldur's Gate ภาคที่สามเลยนะอ่าถ้าเป็นเกมแนว Turn Based นะครับแบบเนี้ยถือว่าโอเคนะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับการเล่นรีโมทนอกสถานที่ในพื้นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าเวลาแฝงเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยเสถียรนะครับก็จะมองว่าเออเกมแนว Turn Based เนี่ยน่าจะเป็นตัว ตัวแก้ขัดได้นะครับแก้ขัดกับการเล่นเกมนอกสถานที่ได้แล้วตัว PlayStation Portal นะครับ ถ้าหากอนาคต อันใกล้นี้นะครับเกิด PlayStation อัปเกรดเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เกมใส่เข้ามาแบบเป็นคลังมหาศาลเลยนะที่เขาเตรียมเอาไว้เนี่ยตั้งแต่ยุค Play หนึ่ง Play สอง Play สาม Play สี่ พี เอส Vita พี เอส พี นะครับอัดเข้ามาให้กับเหล่าสมาชิก PlayStation Plus ในระดับต่างๆได้เล่นนะครับแล้วมันมีคลังออกมาโอ้โหแบบเป็นพันเกมแบบทยอยมาทีละเดือนละร้อยเดือนละร้อยแบบเนี้ยผมเชื่อว่า เอส เอส ดี ที่เพื่อนๆใช้อยู่เนี่ยประมาณหนึ่งเทราไบต์ที่ทุกๆคนอัพกันไว้นะอ่าที่ติดตั้งเสริมภายนอกภายในนะครับที่ที่ติดตั้งแยกออกมาเนี่ยอาจจะดูมันน้อยเกินไป นะครับน้อยเกินไปนะครับเพราะว่า ตัว เอส เอส ดี ของตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยเขา support ถึงขนาดระดับแปดเทราไบต์นะเพื่อนๆไอตัวเนี้ยที่เพื่อนๆใส่อัปเกรดเข้าไปเนี่ย ได้มากถึงแปดเทราไบต์นะครับเพราะแปดเทราไบต์เนี่ยตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าโอ้โหใครมันจะไปอัปเกรดถึงแปดเทราไบต์ล่ะนะครับแต่ถ้าลองกลับกันถ้าผ่านไปสักสองปีข้างหน้าใช่ไหมครับเกิด PlayStation มีตัวคลังเกมให้เยอะขนาดนั้นก่อนที่จะขยับไปการเล่นเกมแบบสตรีมมิ่งแบบครอบคลุมทั่วโลกใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นสอง choice ก็คือ choice แรกก็คือคนไหนที่จะเล่นเกมแบบ cloud นะครับก็เล่นแบบ cloud ไปแต่ถ้าคนไหนมองแล้วว่าการเล่นแบบ cloud ดูแล้วยังไม่ค่อยมีความเสถียรมากหรือว่ามีการ รอคิวเข้าคิวในการเล่นที่นานอะไรแบบนี้ก็อาจจะ เลือกที่จะ ดาวน์โหลดตัวเกมนั้นลงมาติดตั้งบนบนตัวเครื่องนะครับแล้วก็เล่นผ่านตัว เอส เอส ดี ที่อยู่ภายในของเพื่อนๆแต่หนึ่งเทราไบต์เนี่ยมันจะน้อยเกินไปละ นะครับดังนั้นบางคนอาจจะเอาไปเลยแปดเทราไบต์อัพกันไปให้เต็มที่แล้วก็ดาวน์โหลดตัวเกมเหล่านั้นติดตั้งเอาไว้บนตัวเครื่อง PlayStation ห้า เมื่อติดตั้งไว้เยอะขนาดเนี้ยบางทีเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ๊ะติดตั้งไว้เยอะทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็ลบเดี๋ยวก็ลบลบออกลบลบเข้าลบออกได้ใช่ไหมครับอ่าอันนั้นบางคนก็ไม่มีปัญหานะครับที่ไม่จำไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แต่ถ้าหากคนไหนที่มีตัว PlayStation Portal ด้วยแล้วใช้งานเล่นนอกสถานที่เนี่ยบางครั้งนะครับก็อาจจะแบบโหขอมีคลังเกมเกมอยู่อยู่ในตัวเครื่อง พี เอส ห้า เลยเยอะๆนะครับแล้วตัวเองเนี่ยก็ใช้ตัว PlayStation Portal เนี่ยรีโมท ไปไหนมาไหนได้เลยนะครับพร้อมตัวคลังเกมระดับพันเกมเนี่ยที่โดนติดตั้งเอาไว้แล้วไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการดาวน์โหลดติดตั้งทีละเกมทีละเกมอยู่ก็เรียกว่าอัดเข้าไปให้หมดเลยนะครับที่มีสิทธิ์อยู่ในตัว PlayStation แพ็กเกจต่างๆนะครับโดยเฉพาะระดับ tier สูงสุดเนี่ยผมก็คาดว่าน่าจะมีตัวเกมให้ดาวน์โหลดติดตั้งเยอะที่สุดนะครับเมื่อถึงวันนั้นแหละผมก็มองว่า เอส เอส ดี นะครับขนาดระดับแปดเทราไบต์ ที่จะติดตั้งบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยโอ้โหคงจะมีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับมากเลยทีเดียวนะครับแล้วยังไม่คิดไปถึงเอา PlayStation Portal เนี่ยไปให้เพื่อนไปเลยนะบอกเอาเอาไปเลยนะครับเดี๋ยวแกก็รีโมทเข้ามาเล่นบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ชั้นที่บ้านนี่แหละนะครับพร้อมตัวเกมนับพันนะครับติดตั้งไว้พร้อมให้เล่นแล้วโอ้โหอันนี้ก็น่าจะเป็นความคุ้มค่าของเหล่าสาวกเกมเมอร์ฝั่งคอนโซลนะครับที่ผมมองเอาไว้เลยนะในยุคอนาคตถ้าหากมันมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางฝั่ง Microsoft เนี่ยที่ใส่ตัวเกมเข้ามามากขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นเนี่ยทาง PlayStation เองก็ต้องเอาจุดแข็งของตัวเองเนี่ยที่เคยมีไว้ในอดีตเนี่ยเอามาใส่นะครับบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ให้สามารถที่จะมีตัวเกมเก่าๆเนี่ยที่ มากมายเหมือนในอดีตเนี่ยเข้ามาบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับอันนี้ที่ก็ก็เป็นสิ่งที่ผมมองไว้ในอนาคตนะครับในอนาคตส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มองว่าโอ้โหมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะนะครับฮาร์ดดิสก์ไอตัว เอส เอส ดี เนี่ยขนาดระดับแปดเทราไบต์เนี่ยคงไม่มีใครที่จะไปซื้ออัปเกรดใส่แน่นะครับแต่ไม่แน่นะถ้าถ้าทฤษฎีตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับบางคนก็อาจจะมองว่าขอตัวจบเลยแล้วกันนะครับขอตัวจบเลยแล้วกันนะครับแปดเทราไบต์ไปเลยนะครับน่าจะใส่ได้เกือบหมดละนะครับผมว่านะในยุคของ พี หนึ่ง พี สอง แต่พอมาเป็น พี สาม พี สี่ เนี่ยอาจจะไม่พอนะครับแต่อย่างน้อยพวกคลังเกมเก่าๆเนี่ยก็น่าจะใส่ได้เกือบหมดนะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ